ว่าไงแล้วมันนี่เอ้ย วันนี้ช่อง suanoi monggonnoi พามาดูน้องมันนี่ครับ เป็นคอกเดียวกับเจ้าโกลเด้นครับอันนี้ตัวเมีย หุ่นจะดีครับไว้หุ่น ไม่อ้วนเท่าไร ส่วนเจ้าโกลเด้นเนี่ยอ้วนว่าไงเล่ามันนี่เอ้ย อ่ะโอ้โหอยากออกห้องเหรอ วันนี้ไม่ไปเที่ยวเหรอ ฮะ โอ้โห
ถามที่สาม คุณแม่บอกว่า
คันหูคันหูโอ้เก๋าใหญ่เลยฮะเก๋าอ๋อมันนี่เอ้ย เป็นไงล่ะ คันคันคัน โอ้โหเห็บหรือเปล่า ว่าไงเล่า คันคันคันหูคันหูไม่รู้ว่าเห็บหรือเปล่า มัด ฮะว่าไง ว่าไง จับมือหน่อยดิจับมือกันหน่อย มาจับมือจับมือ นะนอนเอ็งแมงเลยเราอ่ะ ครับมันนี่ อ้าวนอนดิ้น โอ้โหนอนโชว์เลย วิ่งแล้วหนีแล้วครับ โอ้โหไปนู่นแหละ